แล้ววันนี้เราอยู่เกม RoV อัปเดต patch 4.0 ซึ่ง patch 4.0 มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็จะมีโมเดลด่านนะฮะ โมเดล map เห็นไหมที่นี่คือป้อมหน้า อันนี้เป็นฐานของฝั่งสีฟ้า นี่นะครับนะ อลังการมาก อันนี้ผมก็ปรับสูงสุดแล้วทำไมมันดูขี้ๆอย่าง แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับนะ ทำไมมันดูขี้ๆอย่างนั้นนะ สวยอยู่ โอเค อันนี้คือ Dark Slayer ครับนะก็หนึ่งขอเรียกมานะ Dark Slayer ทั่วไปครับนะธรรมดา ตัวที่2 Artifact Slayer ก็เป็นตัวที่ตีง่ายอยู่ เฮ้ยตอนแรกมันมีกิจกรรม ที่ว่าไงให้ใส่โค้ดแล้วก็จะลด ผมกะจะเอา skin ฟอเรนด้วยแต่เฮ้ยแม่งสุ่ม2รอบไม่มีฟอเรนเลย อันนี้ก็จะถึกขึ้นมานิดหนึ่งนะ โอ้ยเชี่ยแม่ง ไหนดูการโจมตีเลย ก็จะปล่อยบอลสีม่วงนะครับนะ แล้วก็ พ่นควัน แล้วก็มีอะไร บอกน่าจะปล่อยลูกบอลสีม่วง นี่ครับนะเอา เขาหรือเปล่าวะน่ะ ก็สามารถเอา Slayer ออกมาได้ครับนะ Dark Slayer จะมาพร้อมกับ creep แล้วก็ buff creep นะ โอเคแล้วก็ปล่อยให้ AI ก็จัดการ Slayer
Pancake.
ตัวที่3 God Slayer นะครับนะ นี่เฟี้ยวมากมีแขนมีขา ไป มาดูกัน ค่าแล้ว buff ก็จะได้เกาะ120เกาะเกาะ120กับเกาะเวท120นะครับนะ เกาะธรรมดาก็240นี่มาดูมังกรก่อนมาดูมังกรก่อน Abyssal Dragon ธรรมดาครับนะก็จะเป็นแบบ กิ้งก่าไม่มีปีก โอเคนี่ไงพระเอกเรามาละมันจะออกมาจากบ้านนะครับเนาะมาแทนคีป ตัวใหญ่ชีพหาย ดูเลยสิมันทำอะไรแล้วมันทำอะไรได้บ้าง อ๋อ สามารถปล่อยเอฟเฟกต์ได้แต่เหมือนตอนที่อยู่ในมันโจมตีป้อมอย่างเดียวเลยเหรอ มันโจมตีป้อมอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้ก็คือ Abyssal Dragon ธรรมดานะครับเนาะ Holy อะ Holy Dragon เนี่ยมันอ่านอย่างงี้เปล่าวะ โอ้โหเฮียมันตวัด นะครับเนาะ ก็จะมีความสวยงาม มังกรแห่งแสง สุดยอดเลยโคตรสวย
ที่สูงสุดของเป้าหมาย
โอ้ โอ้ย เมื่อกี้อะไรน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ละ เนี่ยมันติดสถานะ มันติดสถานะมังกรเนี่ย เมื่อกี้เห็นนะเว้ย ติดสถานะ 5% ของ HP ของที่สูงสุด แปลว่าถ้าศัตรูเลือดเยอะ มันจะยิ่งโจมตีแรงใช่ไหม นี่สเต็ปลำตำนาน โอเคนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก Dark Slayer แล้วก็จะพาไปดูเลนต่างๆ นะครับเนาะ เลนต่างๆ ก็จะมี Off Lane นะครับที่มันเปลี่ยนไปน่าจะเป็นเลนเดียว ไปเราไปดู Off Lane ดีกว่า อันนี้คือ Off Lane นี่นะครับเนาะ Off Lane เขาเอานกออกไปแล้ว เอานกออกไปแล้ว แล้วฝั่งข้างล่างก็มีนกแทน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เกิดของมังกรเล็กนะครับเนาะ ก็กลายเป็นจุดชนวนสงครามครั้งใหม่ เหมือนกับของ 10 v 10 เลยวะ โอ้โห ดักโคตรง่ายเลย ชิงชิง เอ๊ะ ได้เป็น 900 นี่ครับเนาะ ผมเสกมันออกมาได้ไหมวะ เอามันออกมาหน่อย ขอร้องนะ โอเค เราตัดไปดูที่ป้อมฝั่งแดงก่อนบ้างดิ ป้อมฝั่งแดง ป้อมฝั่งแดงก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ดูลูกไฟที่มันปล่อยออกมาสิ เร็วกว่าของเดิมเป๊ะ เนี่ยครับเนาะ ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อย ป้อมใหญ่ฝั่งแดงนะครับ เหมือนอันเก่าแหละ แต่มันเพิ่มมานิดนึง โห ให้ความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์ ดูดิ มันเหมือนหุ่นยนต์มากเลยนะ โอเค แล้วตรงนี้ก็คือนกเหมือนเดิม ก็จะเหมือนเดิมหมด กระปอมเปลี่ยนเป็นสีเหลือง กูต้องมาใส่ใจอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ด้วยเหรอวะ